คำเตือนคลิปนี้มี spoil เนื้อหาต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปจะดีกว่านะครับ
กูบอกว่าให้มึงไปตาม เป๋ท่าทราย ไม่ใช่เป๋ปืนควาย
อ้าว มีเป๋ท่าทรายด้วยเหรอครับ
เป๋ท่าทราย เขาคือใครในมือปืนโลกพระจันทร์สำหรับบางคนก็อาจจะรู้คำตอบกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูและตามจักรวาลของหนังเรื่องนี้ดี แต่สำหรับใครที่ไม่เคยดู และไม่เคยตามจักรวาลของหนังเรื่องนี้ ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ และไม่รู้ว่าเป๋ท่าทรายเนี่ยเขาคือใคร ซึ่งตัวตนของเขานะครับ ถูกพูดถึงครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนที่หนังอย่างมือปืนโลกพระจันทร์ออกมาฉาย
ดิสบูแปลว่าอะไร มันคือดินสอ
โดยภายในเรื่องแป๊ะประตูผีได้สั่งให้ลูกน้องอย่างแมทธิวไปจ้างมือปืนผู้เก่งกาจอย่างเป๋ท่าทราย มาทำการกำจัดตำรวจเหล็กภายในเรื่องครับ แต่ปรากฏว่าลูกน้องอย่างแมทธิวเนี่ยเขาดันเข้าใจผิดครับ ว่าให้ไปจ้างเป๋ปืนควาย ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าทั้งสองตัวละครนี้นะครับ มันติดคุกในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าเป๋ปืนควายเนี่ยเขาออกจากคุกมาก่อนนะครับทำให้ณตอนนั้นเนี่ยแมทธิวเข้าใจว่า ลูกพี่ของเขาสั่งให้ไปจ้างเป๋ปืนควายนั่นเอง เพราะถ้าเกิดว่าไปจ้างเป๋ท่าทรายเนี่ยมันก็ยังเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ เพราะเป๋ท่าทรายเนี่ยโดนจับเข้าคุกไปแล้ว ดังนั้นก็จะต้องเป็นเป๋ปืนควายแบบที่เราได้เห็นในเรื่องนั่นแหละ ในส่วนของเป๋ท่าทรายเนี่ยเขาก็มีหนังเป็นของตัวเองเหมือนกัน ชื่อ Friday Killer ซึ่งณตอนแรกนะครับเขาจะได้ใช้ชื่อหนังว่ามือปืนดาวพระศุกร์ แต่มันก็มีปัญหาเรื่องบทบางอย่างนะครับ ในช่วงตอนใกล้จะจบ เป็นบทเกี่ยวกับพ่อและลูกที่จะต้องเข้าห้ำหั่นกัน บทตรงนี้มันดูรุนแรงและสะเทือนใจไป จนทำให้ต้องมีการแก้บทต่างๆนะครับ และต่อมาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นเป๋ท่าทรายนั่นเอง
โยมเป้บอกกับอาตมาเองใช่ไหมว่าจะไม่กลับไปทำอาชีพนี้อีก โยมเป้อยู่ในคุกมากี่ปีแล้ว ยังไม่พออีก
แต่เป๋ท่าทรายก็โดนเปลี่ยนอีกครับ กลายมาเป็นชื่อหมาแก่อันตรายแบบที่เราได้เห็นในทุกวันนี้ โดยนักแสดงก็คนเดิมครับ ป๋าเทพโพงามของเรา ที่แสดงทั้งบทเป๋ปืนควาย และเป๋ท่าทราย สองตัวละครนี้ต่างกันตรงที่เป๋ปืนควายเนี่ยเขาเซียนเรื่องอาวุธครับ
กูจะนับหนึ่งถึงสาม ไม่งั้นไอ้นี่ตาย
งั้นมึงนับเลย
ใช้ได้แทบทุกกระบอกเลย อาวุธหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นปืนซองแฝดนะครับผม แบบสั้น อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องอาวุธมากสักเท่าไหร่นะ ส่วนเป๋ท่าทรายเนี่ยเขาจะเซียนเรื่องปืนอูซี่นะครับ ซึ่งภายในเรื่องหมาแก่อันตรายเนี่ยก็มีการระบุไว้นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยพยายามจะใช้ปืนอื่นแล้ว เอ็ม สิบหก ก็แล้ว เอ็ม โฟร์ หรือจะปืนอะไรก็ตามนะครับ เขาไม่ถนัดเลย เขาใช้มันแล้วรู้สึกแปลกๆ แต่ทุกครั้งที่ใช้อูซี่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันคล่องแคล่วว่องไวถนัดจับมือง่ายหลายอย่างครับ
พี่มี เอ็ม สิบหก อยู่อีกกระบอกหนึ่ง
ไม่ดีกว่าครับ
แล้วอูซี่มันรียังไง
มันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกพี่ แต่มัน ถ้าผมไปจับกระบอกอื่นนะ ผมรู้สึกว่ายิงอะไรก็ไม่โดนเลยอะจริงๆนะพี่
ใครที่มีความรู้เรื่องปืนก็คอมเมนต์กันเข้ามาไว้หน่อย ในส่วนที่เป๋ท่าทรายเขาติดคุกเนี่ย ภายในเรื่องหมาแก่อันตรายก็เหมือนจะมีบอกไว้นะครับ แบบในๆ ตอนที่ตัวเป๋เนี่ยได้นั่งคุยกับเปิ้ลอาก้า แล้วตัวเปิ้ลอาก้าเนี่ยพูดขึ้นมาว่า ตัวเขาเนี่ย จะรู้สึกผิดมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าในชีวิตนี้ของเขาเนี่ยไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของเป๋ท่าทราย
แล้วก็ทำอย่างนี้ แกไม่กลัวว่าจะมีปัญหากับไอ้เม้งมันเหรอ
ผมกลัวไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพี่มากกว่า
ซึ่งภายในเรื่องก็ไม่ได้ระบุไว้แบบชัดเจน แต่ผมคิดว่าสิ่งนั้นนั่นก็คือการติดคุกแทนเพื่อนครับ เพราะเป๋ท่าทรายเนี่ยมีบุญคุณต่อเปิ้ลอาก้าเป็นอย่างมากครับ และตัวเปิ้ลอาก้าเองก็เป็นที่หมายปองของนักฆ่าในวงการเหมือนกันที่ต้องการจะตัดตอน
หมารอบกัด มึงเก่งจริงมาด้วยกับกูซึ่งซึ่งหน้ากู
ไม่ต้องการที่จะให้ใครมาสืบเพิ่มได้ข้อมูลของเป๋ท่าทรายและจักรวาลของมือปืนโลกพระจันทร์เนี่ยยังมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าคลิปเนี้ยผมแค่ลองเชิงทำอะไรใหม่ๆดู เนื่องจากว่าผมอยากจะเอาข้อมูลหรือเก็บความรู้เกี่ยวกับหนังเนี่ยที่ผมพอทราบมาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ฉะนั้นเลยไม่อยากลงลึกมาก คลิปนี้ก็เลยเป็นการ simple simple ไปก่อน เพราะคิดว่ามันน่าจะมีจุดผิดจุดถูกตรงไหนสักที่นึงแหละ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาติชมแล้วก็ได้บอกกันนะครับ และจะได้นำเอาไปแก้ไขนั่นเองสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้าไว้นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ